พี่น้องวันนี้มาห้างอีกแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ใบอยู่ที่ Woolworths Centre นะคะนี่นะคะเพื่อนอยู่ช่องแผนกครีมต่างๆนะคะ ครีมหรือว่าโยเกิร์ตต่างๆ พี่น้องนี่นะคะ อันนี้พี่ใบมาซื้อที่ครีมนะคะ ครีมเหนียวสำหรับไปทำซอสนะคะอ่าสเต็กนะคะซอสนะคะ mushroom sauce นะคะนี่เนาะพี่ใบก็จะไปทำอ่าซอสสเต็กนะคะ ก็จะใช้ mushroom sauce ใช้ที่ครีมนะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะอันนี้ไก่มันร้อนก็เลยแยกออกจากตะกร้านะคะเพื่อนไก่มันร้อนนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะ เป็นมุมโยเกิร์ตนะคะโยเกิร์ตสำหรับกินอาหารเช้านะคะเพื่อนพี่ใบจะใช้ของอ่า coconut โยเกิร์ตนะคะนี่เนาะจันลานะคะ sweet and creamy นะคะเพื่อนนี่วานิลานะคะวานิลาเคยกินอยู่เพื่อนอร่อย วันนี้เราเอาวานิลานะคะเพื่อนไม่เอาอ่า coconut นะปกติกิน coconut นะคะรสมะพร้าวเนาะเพื่อน แต่วันนี้อยากกินวานิลานะคะ นี่นะคะ best before นะคะ February นะคะ twenty-three นะคะเพื่อนเนาะหมดอายุวันที่สิบเก้ากุมภานะคะเพื่อนเนาะเราเอาอันนี้ไปนะคะวานิลานะคะ นี่นะคะ นี่ก็ได้แล้วนะคะเพื่อน เอากล้วยขึ้นข้างบนพี่น้องมันสีซ้ำกล้วยเรามันจะช้ำนะคะ กล้วยนี่ซื้อไปทำอาหารเช้านะคะเพื่อน พี่น้องช่องนี้เป็นอันเอ่อของกินเล่นนะคะ พวกซาลามิพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนเนาะก็มีพวกซาลามิมีแฮมนะคะ ต่างๆนะคะเพื่อนเนาะพี่ไปจะมาเอาซาลามินะคะเพื่อนๆนี่นะคะ พวกซาลามิต่างๆนะคะเพื่อนไหนอะซาลามินะคะซาลามิซาลามิ อยู่ไหนเนาะฮอทดอกต่างๆนะคะเพื่อนมันมีหลายอย่างเนาะเพื่อนทั้งสั้นทั้งยาวนะคะ หาไม่เห็นพี่น้องมันอยู่แถวนี้พี่ใบเคยซื้ออยู่ นี่นะคะสลามินะคะ นี่เนาะกินแบบนี้นะคะ Tasty Stick นะคะสลามินะคะ นี่เนาะสามีชอบกินแบบนี้นะคะ Use by the four the fourth นะคะเพื่อนวันที่สี่เดือนสี่นะคะ นี่เนาะไม้นี่เนี่ยก็ก็รสชาติ อ่า ปานกลางเนาะเพื่อนเนาะไม่เผ็ดนะคะเพื่อน นี่เนาะเอาไปนะคะ